เพื่อนๆครับผมเชื่อว่าหลายคนนี่กำลังเบื่อหน่ายกับตลาด crypto ในช่วงนี้ เนื่องจาก volatility ที่ต่ำทำให้เราไม่สามารถทำอะไรได้มากมายนัก การเทรดนี้ก็ต้องพึ่งพากับความผันผวนที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเทรดฝั่งขาขึ้นหรือฝั่งขาลงก็ตามแต่ ซึ่งการเคลื่อนไหวในแบบนี้เนี่ยมักจะตามมาด้วยพายุลูกใหญ่ที่เกิดขึ้นครับ สิ่งสำคัญเลยคือสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ตัดสินการปิดแท่งเทียนของ Bitcoin ใน Time Frame Week และ Time Frame Month หากราคา Bitcoin ยังไม่ได้มีแรงซื้อเข้ามาที่มากพอ จะทำให้มีโอกาสนะครับเกิดเป็นสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้น ซึ่งสถิติก็บ่งบอกแล้วครับว่ามีโอกาสที่จะพักตัวตั้งแต่ สามสิบ จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นักวิเคราะห์ได้มองว่านะครับราคา Bitcoin อาจจะพักตัวได้ถึง เก้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์เลยทีเดียว ตรงนั้นยังเป็นเส้นค่าเฉลี่ยที่รองรับราคา Bitcoin ในภาพ week อยู่ ซึ่งขณะที่ราคากำลังพักตัวเนี่ยนะครับแต่เหล่ากองทุนต่างๆ ยังคงไล่เก็บ Bitcoin อย่างต่อเนื่อง ซึ่งแสดงถึงความเชื่อมั่นของราคา Bitcoin ในช่วงนี้ ถึงแม้จะมีการพักตัวก็ตาม และในวิเคราะห์เขาได้มองว่านะครับการปรับตัวของ crypto ส่วนใหญ่มักจะมีการปรับตัวได้ในช่วง คิว สี่ ของแต่ละปีซะมากกว่า ฉะนั้นแล้วหากราคา Bitcoin เกิดสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้น กว่าที่ crypto จะกลับมาคึกคักอีกครั้ง อาจจะต้องใช้ระยะเวลายาวนานถึง สี่ เดือนเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกและฟังข้อมูลต่างๆในวันนี้นะครับทั้ง On Chain และก็ Technical Analysis รับฟังในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ เพื่อนๆครับตลาด crypto ในช่วงนี้ค่อนข้างน่าเบื่อพอสมควรนะครับราคาก็วิ่งอยู่ในกรอบแคบๆ ซึ่งผมยังคง wait and see รอดูท่าทีของตลาด ในการปิดแท่งเทียนรายสัปดาห์หรือรายเดือนของเดือนนี้อยู่นะครับว่าจะมีแรงซื้อเข้ามามากพอหรือเปล่า เพราะว่าหากปิดเป็นแท่งกลับตัวเนี่ยจะทำให้ bitcoin เกิดค้างเป็นสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้น และตลาดอาจจะเกิดการพักตัวกินระยะเวลายาวนานได้ ซึ่งผมจะมาเจาะลึกในหลายๆประเด็นต่อเนื่องพร้อมกันให้เพื่อนได้ฟังเลยนะครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวัน ใครที่เพิ่งมารับชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับส่วนใครที่อยากได้ไอเดียในการเทรด spot crypto นะครับสามารถสมัคร member YouTube ได้ตกเพียงแค่วันละ ยี่สิบ บาทนะครับเป็นเหาฉลามตะลุยเทรด จะมีการอัปเดตข้อมูลที่โพสต์แล้วก็เพื่อนๆสามารถมาดูstream สอนสดประจำสัปดาห์ที่ Discord ได้นะครับซึ่งใครที่มาดูไม่ทันนะครับหรือไม่ได้มีเวลาเนี่ยก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube Member นะครับแต่ก็วันนี้เรามีนัดกันเวลาประมาณ สองทุ่มตรงนะครับที่ Discord นะครับก็สามารถตามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนครับเรามาอัปเดตในฝั่งข่าวแล้วก็ภาพรวมตลาดกันก่อนเลยกันนะครับขณะที่ bitcoin เนี่ยเกิดความผันผวนที่ต่ำแล้วก็เกิดการพักตัวเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ Whale หรือวาเนี่ยยังคงไล่เก็บ bitcoin อย่างต่อเนื่อง และก็แอบมองว่า bitcoin เนี่ยหากเกิดการพักตัวเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีการ dip ลงได้ถึงประมาณช่วง เก้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับซึ่งเขาได้มองว่าหากเกิดการพักตัวเกิดขึ้นเนี่ยนะครับแนวรับสำคัญที่อาจจะทำให้ bitcoin ดีดตัวหรือมีแรงซื้ออีกครั้งหนึ่งได้เนี่ยก็อยู่แถวๆช่วงประมาณกลางๆนะครับโซนประมาณ เก้าหมื่นนะครับแถวๆนั้น หรืออาจจะประมาณช่วง เก้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ก็ได้นะครับ เพราะว่าในฝั่งของ เก้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์เนี่ยจะเป็นในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับในภาพวิวของ Bitcoin หรือ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เห็นได้ว่าในอดีตนะครับถ้าหากมีการปรับตัวหลุดนะครับก็จะกลายเป็น downtrend หรือเกิดเป็นการ sideway เกิดขึ้น แต่ถ้าหากมีการพักตัวเหนือได้นะครับก็จะมีแรงซื้อเห็นไหมครับ แล้วก็ยืนเหนือได้เนี่ยกลับเป็นขาขึ้นต่อเนื่องนะครับฉะนั้นแล้วจุดนี้เนี่ยก็คือเป็นแนวรับสำคัญของ Bitcoin เนี่ยในภาพระยะกลางต่อจากนี้หากเกิดการพักตัวนั่นเองนะครับและหาก Bitcoin นะครับเกิดการพักตัวเนี่ยก็ได้มีการถกเถียงกันเกี่ยวกับนักวิเคราะห์เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในช่วงของ คิว สาม ของแต่ละปีของ Bitcoin เนี่ยนะครับมันเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับมีทั้งบวกแล้วก็ทั้งลบติดต่อกัน และก็เป็นช่วงที่ เป็นไตรมาสที่ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อ Bitcoin มากมายนักนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่มีการปรับตัวแย่ที่สุดเลยนะครับในช่วงประมาณ คิว สาม ของแต่ละปี ซึ่งนักวิเคราะห์เขาได้มองว่าการพักตัวของ Bitcoin ต่อจากนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ healthy ซะมากกว่า เพื่อให้ Bitcoin เนี่ยได้มีการสะสมพลังนะครับก่อนที่จะมีการดีดตัวต่อจากนี้นะเพราะว่าในอดีตนะครับก็เคยมีการพักตัวเกิดขึ้นนะครับและหลังจากนั้นเขาก็จะค่อยมีการดีดตัวนะครับในช่วงประมาณปลายปีนั่นเอง สังเกตได้ว่าสถิติที่นักวิเคราะห์เขาได้สรุปมาเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าช่วง คิว สาม เนี่ยนะครับก็มีการปรับตัวเพียงแค่ประมาณ หกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยนะครับโดยประมาณนี้นะครับในช่วงประมาณ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา แล้วก็ช่วงที่มีการปรับตัวได้ดีมากหน่อยเนี่ยนะครับก็จะเป็นในช่วงของ คิว สอง นะครับก็จะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและในช่วงที่ปรับตัวได้ดีที่สุดของ crypto เนี่ยจะเป็นในช่วงของ คิว สี่ ของแต่ละปีนั่นเองหรือประมาณช่วงปลายปีนั่นเองครับที่ crypto เนี่ยอาจจะมีการปิดบวกมากกว่านะครับฉะนั้นแล้วทุกๆอย่างเนี่ยจะสอดคล้องกันนะครับเพื่อนๆก็คือหาก Bitcoin เนี่ยเกิดการค้างสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นจะทำให้ในช่วงของ คิว สาม เนี่ยกลายเป็นช่วงที่พักตัวเกิดขึ้นและค่อยไปปรับตัวอีกที คิว สี่ ฉะนั้นแล้วก็อาจจะกินระยะเวลายาวนานนะครับอีกประมาณ สามถึงห้า เดือนต่อจากนี้เลยทีเดียวเอาในฝั่งของ short term holder เนี่ยล่าสุดเนี่ยครับเขาก็มีกำไรอยู่ที่ประมาณ สิบสามกว่าเปอร์เซ็นต์นะซึ่งผมก็แอบมองว่า แนวรับสำคัญของ short term holder เนี่ยใช้เป็นนะครับจุดพักตัวของ Bitcoin หรือจุดที่เราจะได้โฟกัสในการเข้าเทรดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีของ หรือถ้ามีแล้วอาจจะออกมา wait and see ก่อนนะครับอาจจะใช้เป็นจุด cut หรือจุดในการ run trend ก็ได้ สังเกตได้จากอดีตเนี่ยเพื่อนๆ short term holder หรือในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยสีเขียวๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นเหมือนแนวโน้มที่เอาไว้ดูเทรนด์นะครับว่าถ้าหากราคา Bitcoin break เหนือได้ก็จะมองว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้น ถ้าหาก break ต่ำกว่า ก็จะมองว่ากลายเป็น downtrend ซึ่งในช่วงปัจจุบันเนี่ยนะครับในฝั่งของ price ราคายังคงยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้อยู่นะครับและก็จุดรับสำคัญอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเรามองง่ายๆก็คือถ้าหากราคา Bitcoin ในภาพใหญ่ต่อจากนี้ไม่ได้ปิดหลุด เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ก็ยังคงมองเป็นเทรนด์ขาขึ้นและอาจจะมีโอกาสปรับตัวได้อย่างต่อเนื่องอยู่ และผมยังไม่ได้มองถึงว่า Bitcoin ในตอนนี้เป็นจุด top สุด ยู พี แอล เองนะครับก็ยังไม่ได้มีการปรับเข้าสู่โซนที่เป็นความ greed เลยนะครับเนื่องจากในอดีตเนี่ยนะครับถ้าหาก Bitcoin เนี่ยจะเข้าสู่ช่วงจุด top สุดนะ เอ็น ยู พี แอล เนี่ยจะต้องมีการปรับตัวสู่โซน greed ก่อนนะครับอาจจะเห็นได้ว่าในอดีตนะครับประมาณปีเอ่อสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับก็ปรับเข้าสู่โซนสีแดงนะครับเพื่อนในปี สองพันสิบแปด เช่นการปรับสู่โซนสีแดงแล้วก็ปี สองพันสิบสี่ เช่นการปรับสู่โซนสีแดง แต่ในช่วงปัจจุบันยังไม่ใกล้เคียงที่จะไปถึงเลยนะครับก็มีช่องว่างหรือมี gap ค่อนข้างห่างไกลพอสมควรนะครับฉะนั้นแล้วผมก็ยังมองโอกาสที่ Bitcoin ในภาพใหญ่ๆนะ จะมีการปรับตัวไปต่อหรือทำ all time high ใหม่ได้ โอเคนะครับในฝั่งของเอ่อ Bitcoin อี ที เอฟ นะครับในเหล่ากองทุนต่างๆในภาพรวมในเดือนนี้เนี่ยเป็นการไล่เก็บอย่างต่อเนื่องเลยนะครับภาพรวมไม่ได้มีการไหลออกเลยนะครับเพื่อนตั้งแต่ในวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับลากยาวมาจนถึงวันที่ ยี่สิบแปดนะจนจะสิ้นเดือนแล้วเนี่ยภาพรวมก็ยังคงเป็นการไล่เก็บของเราสถาบันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในฝั่งของภาวะ Fear and Greed Index เองนะครับก็ยังคงอยู่ในภาวะที่มีความโลภอยู่นะครับก็การที่จะเข้าเทรดในช่วงนี้ก็ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเรามาอัปเดตในฝั่งของ price ราคากันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราอัปเดตในฝั่งของ on chain กันไปชัดเจนแล้วนะครับซึ่งผมได้ทำโซนให้เพื่อนๆได้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะโฟกัสจุดไหนกันบ้างต่อในภาพ week นะครับ อี เอ ยี่สิบ หรือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ในภาพ week เนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับจุดที่ Bitcoin เนี่ยมีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ด้วยนะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน จนถึง เก้าหมื่น ดอลลาร์ เป็นแนวรับสำคัญแรก ซึ่งในตรงนี้เนี่ยจะเป็นในฝั่งของแนวรับของฟิโบนัชชีด้วยนะถ้าเราวัดกันนะครับหาก Bitcoin เกิดการพักตัวโฟกัสจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับนั่นผมหมายความว่าหาก week week นี้เนี่ยนะครับปิดแท่งเทียนแบบนี้นะครับมีโอกาสที่ Bitcoin เนี่ยจะเกิดค้างสัญญาณ bearish divergence ในภาพ week เกิดขึ้นนะครับสังเกตได้จาก อาร์ เอส ไอ ที่มีการปรับตัวต่ำลงนะครับอาจจะการเป็นสัญญาณ bearish divergence แบบนี้ ซึ่งนะครับราคาอาจจะเกิดเป็นการพักตัวได้นะครับลงมาทดสอบแนวรับสำคัญแรกก็คือในฝั่งของโซนที่มีการเปิด gap แล้วก็ในฝั่งของ short term hold เนี่ยที่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะครับก็มองเป็นจุดแรกนะครับแล้วก็ในฝั่งของ เอส เอ็ม เอ นะครับในภาพ week ด้วยนะครับจุดนี้เป็นจุดแรกหากราคาจะมีแรงซื้อ ผมจะมองเป็นการดีดตัวแบบนี้ แต่ถ้าหากตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีแรงซื้อเข้ามามากพอ หรือไม่มีสัญญาณการกลับตัวณจุดนี้นะครับไม่ได้มีตรงนี้ดันเป็นเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมก็จะมองในรอบถัดไปนะครับก็คือจะเป็นโซนฟิโบนัชชีแล้วก็จะเป็นในฝั่งของเอ่อ อี เอ็ม เอ นะครับห้าสิบ ในภาพ week นะครับก็คือเส้นสีส้มในภาพ week จะรองรับราคาอยู่บริเวณแถวๆนี้ นะครับก็จะเป็นในฝั่งของ คิว เอ็ม Zone หรือ Demand Zone เดิมนะครับที่มีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้น ผมจะมองว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่จะโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นจุดที่ สอง ในเมื่อเรามีแผนชัดเจนเลยครับว่าหากเกิดการพักตัวเกิดขึ้น เราจะโฟกัสการเทรดยังไงฉะนั้นเราเพื่อนๆเนี่ยก็เพียงแค่โฟกัสตามแผนไปนะครับทีนี้เนี่ยนะครับเรามาดูกันในภาพของ Daily กันบ้างนะภาพ Daily เนี่ยเกิดการ sideway ชัดเจนไม่หลุด อี เอ็ม เอ นะครับในภาพ Daily เช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วเนี่ยภาพ Week จะเกิดการพักตัวที่รุนแรงแบบนี้ก็ต่อเมื่อนะครับถ้าหากภาพ Daily เนี่ยมีการปิดหลุดเส้น อี เอ็ม เอ เส้นสีแดงๆเมื่อไหร่ เราแค่ออกมา wait and see ทันที ออกมารอดูท่าทีในภาพใหญ่ต่อไป ซึ่งในภาพใหญ่เราก็เห็นได้ชัดเจนแล้วว่าเราจะรอโซนไหนก็มีเพียงแค่ สอง โซนนี้เท่านั้นที่เราจะโฟกัสในการเข้าเทรดสาเหตุที่มาที่ไปทั้งหมดเนี่ยผมก็จะมองว่าในฝั่งของโมเมนตัมในภาพ week นะครับโมเมนตัมในภาพ week เนี่ยยังค่อนข้างที่จะ bullish นะครับโดยเฉพาะในฝั่งของเอ่อ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนเหนือศูนย์แล้วก็ในฝั่งของโครงสร้างราคาในภาพ week ยังคงเป็นโครงสร้างขาขึ้นตามทฤษฎีของ Dow Theory นะครับก็คือเป็นการทำ high ที่สูงขึ้น low สูงขึ้นนะครับ high สูงขึ้น low สูงขึ้นอยู่นะฉะนั้นแล้วการพักตัวต่อจากนี้ไม่ได้หมายความว่าตลาด crypto จะกลับเข้าสู่bear market ผมจะมองโอกาสที่ตลาดจะไปต่อไว้ก่อน และก็มองโอกาสที่ตลาดมีโอกาสที่จะทำ all time high เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าสถิติในช่วงของ คิว สี่ ค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะปิดบวกนะครับ และก็ข่าวดีต่างๆเกี่ยวกับกองทุนต่างๆนะที่อาจจะมีการประกาศช่วงปลายปีด้วยอ่ะจะเห็นได้ว่าในฝั่งของการนับ wave เนี่ยครับผมก็เอาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วเนาะก็คืออาจจะเป็นการพักตัวลงขาสองนะครับเพื่อที่ยังไปต่อ ซึ่ง target เนี่ยถ้าหากเกิดการพักตัวในภาพ week เกิดขึ้นเนี่ยครับอาจจะลงมาพักตัวตั้งแต่ช่วง เก้าหมื่นห้าพัน ในฝั่งของ short term model หรือ Fibonacci zone ต่างๆ ก็ตามแต่นะเพื่อนๆในมุมมองของการนับ wave เนี่ยอาจจะมีการลากยาวเนี่ยจบขา ห้า ได้ถึงประมาณ สองแสน เหรียญเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ลองไปวางแผนเพิ่มเติมดู แต่ผมมองว่าจะเป็น target ในภาพระยะยาวนะอย่างน้อยๆเนี่ยอาจจะมองไปเป็นประมาณช่วงปลายปีนี้เป็นอย่างน้อยนะครับถ้าหากจะขึ้นไปถึงได้นะ แต่ผมมองคร่าวๆไว้ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น จนถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ดอลลาร์อะไรกันนะครับในฝั่งของ target ของขา ห้า ในภาพใหญ่ๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับผมสรุป Bitcoin ให้เพื่อนๆฟังง่ายๆเลยกันนะครับในภาพ short term นะครับเราโฟกัสเพียงแค่ อี เอ็ม เอ ในภาพ Daily ปิดหลุดเมื่อไหร่ ออกมา wait and see ทันที เพราะว่าหากราคา Bitcoin ใน time frame Daily ปิดหลุดจุดนี้นะครับจะทำให้แท่งเทียนใน time frame week เนี่ยนะครับกลายเป็นแท่งที่ไม่มีแรงซื้อเกิดขึ้น กลายเป็นแท่งกลับตัวทำให้โมเมนตัมเนี่ยส่งสัญญาณถึงสัญญาณ bearish divergence นั่นเองสถิติเนี่ยผมก็วัดให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับหากเกิดเป็นสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นนะครับราคา Bitcoin จะพักตัวได้ตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับในชุดนี้ หรือนะครับในชุดนี้เนี่ยมีการพักตัวประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมลองวัดให้นะครับประมาณนี้นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับฉะนั้นแล้วนี่คือโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้น หากเกิดสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นนะครับจุดในการพักตัวคือประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์จนถึง เก้าหมื่น ดอลลาร์เป็นจุดที่มีการเปิด gap และก็ในฝั่งของ อี เอ็ม เอ นะครับที่รองรับราคา Bitcoin ใน time frame daily อยู่นะครับแต่หากจุดนี้ไม่ได้มีแรงซื้อนะครับ demand zone แรกนะครับแนวรับแรกเนี่ยไม่มีแรงซื้อ เราโฟกัสจุดที่ สอง สถานเดียวนะครับตรงนี้นะครับก็คือประมาณช่วง แปดหมื่นสามพัน ดอลลาร์ลงไป จนถึง low ล่าสุด ในตรงนี้เนี่ยควรจะต้องมีแรงซื้อกลับมาเท่านั้น เพื่อที่จะทำให้ Bitcoin ในภาพใหญ่ยังคงเป็นการยก low เพื่อที่จะยังไปต่อได้หรือทำ all time high ใหม่ได้อยู่ แต่ถ้าหากนะครับในเคสที่แย่ที่สุดเลยกัน ซึ่งผมไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับก็คือตรงนี้ดันไม่มีแรงซื้อเข้ามา ตลาด crypto จะเป็นการ confirm นะครับ bear market ทันที ในฝั่งของ altcoin season นี่ครับผมก็ยังคงเฝ้ารออยู่นะครับเพื่อนๆในฝั่งของ altcoin เนี่ยผมก็ยังคงถืออยู่ปกตินะ wait and see ปกตินะครับถ้าเสียโครงสร้างผมแค่ออกมา cut ออกมาก่อนนะครับเพราะว่าในฝั่งของ BTC Dominance เนี่ยครับจริงๆแล้วมีการ confirm การหลุด trend line มาก่อนหน้านี้แล้วนะ trend line แรกนะครับแล้วก็ trend line ชุดที่สองเนี่ยไม่ได้เป็นการ confirm การ break high ล่าสุดนะครับผมก็เลยยังคงถือ altcoin ต่อไปนะครับแล้วก็ในฝั่งของ total market cap สามเนี่ยเกิดการ sideway เกิดขึ้นบนเทรนขาขึ้นนะครับสังเกตได้ว่าเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับเป็นการยก high ยก low ปกติ หากเสียโครงสร้างเมื่อไหร่ ผมจะ cut altcoin ที่ถืออยู่ออกมาทันที เพื่อนๆในฝั่งของไอเดียการเทรดอื่นเพิ่มเติมเนี่ยผมจะไปอัปเดตใน Discord แล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตามเข้ามาพูดคุยกันได้ และก็ในวันนี้เนี่ยผมมีนัดเพื่อนๆนะครับสอนการเทรด แล้วก็การอัปเดตตลาด แล้วก็ทบทวนระบบในการเทรดของเรา การเช็คลิสต์ต่างๆของเรานะครับเพื่อนๆใครที่อยากพัฒนาตัวเองอยากเข้าใจการเทรดมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code Discord ที่หน้าจอ หรือคลิกที่ลิงก์ Discord ใต้คลิปด้านล่างนะครับและกดติดต่อแอดมินได้เลย เพื่อนๆกด Open a Ticket นะครับเดี๋ยวจะมีแชทส่วนตัวเด้งขึ้นมา เพื่อนๆกดที่ Ticket นั้น และก็พิมพ์พูดคุยกับแอดมินได้เลย เดี๋ยวจะมีทางทีมงานเนี่ยเขาคอยบอกวิธีในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับเพื่อนเรามาปิดท้ายที่ทองคำเลยกันนะครับทองคำในช่วงนี้ค่อนข้างผันผวนพอสมควรนะเพื่อนๆก็จะมองเป็นการวิ่งอยู่ในกรอบแคบๆแบบนี้เพื่อนอาจจะมองเป็นในฝั่งของ Diamond Pattern หรือในฝั่งของ Triangle ก็ได้นะครับเนี่ยบีบแคบเข้ามาอยู่เนี่ยก็ภาพรวมแล้วเนี่ยก็ยังคงมีการ break โครงสร้างออกมาเหมือนกันนะครับซึ่งผมก็ได้มีการโฟกัสเทรดไปในภาพ short term แถวๆช่วงนี้นะ ที พี ไปไม้แรกนะครับแถวๆช่วงนี้ แล้วก็มีการ เอส แอล ไปไม้หนึ่งนะประมาณแถวๆช่วงนี้เหมือนกันเพื่อนๆก็จะเป็นในฝั่งแผนเทรดในห้อง Discord เนี่ยเพื่อนๆก็ ที พี ไม้แรกแล้วก็ เอส แอล ไม้ที่สอง เพื่อนๆอ่ะมีการ เอส แอล ไปหนึ่งไม้ ที พี หนึ่งไม้แล้วก็ อาร์ อาร์ ยังคงบวกมาอยู่นะครับเพื่อนๆซึ่งผมก็เลยมองว่านะครับอยากจะรอ confirm ให้มันชัดเจนก่อนนะมีการ break out trend line หรือ liquidity ตรงนี้ออกมาก่อนเนี่ยเห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่ผ่านเลยนะครับก็มองเป็นการ sideway ชัดเจนนะแล้วก็อาจจะรอนะครับในการ break แล้วค่อยโฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้นเนี่ยแถวๆโซนนี้นะครับถ้ามีการปรับตัวลงมาก็จะโฟกัสแถวช่วง demand zone ด้านล่างเลยนะครับประมาณ สามพันสองร้อยยี่สิบ แถวๆนี้เนี่ยเพื่อนเพื่อนๆครับและความลับที่หลายคนไม่รู้นะครับก็คือใครที่เทรดผ่านทาง เอ็กซ์ เอ็ม ภายใต้ลิงก์ของผมเลยนะครับจะได้รับเงินคืนทุกๆไม้ที่เพื่อนๆเทรดก็คือได้รับ auto rebate นั่นเองนะครับเข้ามาดูกติกาที่ห้อง Discord ได้เลยนะครับจะได้รับ auto rebate ทุกคนเลยนะครับแล้วก็ได้เข้าห้องเทรดทองคำกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับสรุปคลิปนี้ก็คือว่าผมมองว่าเดี๋ยวรอ Bitcoin ในการปิดแท่งเทียนใน Time Frame Week หรือมันมันนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยไป action อีกทีหนึงนะเนื่องจาก volatility ในช่วงนี้ค่อนข้างต่ำพอสมควร ผมก็ wait and see อยู่เหมือนกันนะครับก็รอดูท่าทีที่ชัดเจนเดี๋ยวจะไปอัปเดตกับเพื่อนในห้อง Discord อีกทีหนึ่งนะแล้วก็ระมัดระวังนะครับสัญญาณ Divergence เกิดขึ้นด้วยอาจจะทำให้ Bitcoin เนี่ยเกิดการพักตัวหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนๆทุกคนนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้นะครับอย่าลืมไปเหาฉลามที่กวันแบบผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ